ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัศดรนอสุวรรณทางหน้าจอ Nation TV ช่อง 22 นะครับกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special นะครับที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงนะฮะไปดูกันสักหน่อยครับว่าวันนี้นั้นมีข่าวบันเทิงแบบ issue อะไรบ้างในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันเลยดีกว่าครับ ร้อนสนั่นวงการบันเทิงครับ เมื่อกิ๊กรุ่งนภานักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังออกมาเล่าแฉทุกวินาที สามีนักกีฬาสารภาพว่านอกใจ ก่อนอีกฝ่ายขอหย่าทั้งเสียใจผิดหวังร่ำไห้ผ่านไลฟ์สด ความไว้ใจไม่เกิดผลอะไร ตั้งแต่วินาทีแรกที่ยอมตัดสินใจแต่งงาน ทั้งที่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ที่บ้านมีหนี้สินเต็มไปหมด แต่ก็คอยช่วยเหลือมาตลอด แม้แต่วันที่จับได้ว่านอกใจก็ยังคอยดูแล จนผู้ชายคนนี้ขอเลิก โดยติดต่อมาทางน้องสาวของกิ๊กว่าจะขอหย่า
พ่อมีคนใหม่ใช่ไหมพ่อมีผู้หญิงใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ นานหรือยัง มันนานหรือยังพ่อ ไม่นานหรอกเพิ่ง2 เดือน หนูใจแข็งถามว่า ป้องกันตัวเองไหมพ่อ ไม่ แล้ววันนี้หนูฌาปนกิจเขาแล้วเรียบร้อยเก็บกระดูกไว้ให้ลูกดูแล้วเรียบร้อย
ขณะที่ล่าสุดนั้นนะครับทางฝั่งสามีก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแย้งในบางประเด็นที่ชี้ว่าเหรียญมี2ด้าน อย่างเรื่องเงินคือช่วยกันรับผิดชอบหนี้สินร่วมกัน แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหนี้สินของทางบ้าน ส่วนที่เลิกกันนั้นเป็นปัญหาส่วนตัวของคนสองคน บทสรุปแล้วจะเป็นอย่างไรก็ขอให้กำลังใจกับทั้งคู่ครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว และความอาลัยไปถึงหมอกฤตไทยนายแพทย์กฤตไทยธนสมบัติกุลที่ต่อสู้กับโรคร้ายมาอย่างเข้มแข็งซึ่งเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา คุณหมอได้พักผ่อนอย่างสงบแล้ว เมื่อคุณพ่อได้แจ้งข่าวเศร้ากับการจากไปของคุณหมอ ซึ่งหลังจากโลกออนไลน์และสื่อมวลชนทราบ ต่างร่วมแสดงความเสียใจ ขณะที่เพื่อนนักศึกษาแพทย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดีกรีนักแสดงดังอย่างจิมมี่จิตรพล ก็ขอฝากข้อความสุดท้ายถึงเพื่อนที่รัก โดยจิมมี่นั้นนะครับได้โพสต์ภาพของตนเองและหมอกฤตไทย ขณะที่ถ่ายภาพชุดคุยด้วยกันณอ่างแก้วมช.พร้อมกับข้อความผ่านทาง Twitter บอกครับว่าหลับให้สบายนะเพื่อน เพื่อนได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและมีความหมายให้กับโลกใบนี้อย่างมาก ทุกคนภูมิใจและรักเสมอกฤตไทย #สู้ดีวะ ท่ามกลางคนที่ทราบข่าวนั้นเข้ามาร่วมแสดงความอาลัยอย่างต่อเนื่อง และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับมาพูดถึงแอฟ ทักษอรฮะที่ล่าสุดนั้นเธอปรากฏตัวในละครเรื่องสงครามสมรสครับละครเกี่ยวกับครอบครัวครับที่เธอนั้นปฏิเสธที่จะเล่นมาโดยตลอดครับเป็นยังไงบ้างติดตามดีกว่าครับบอกเลยว่าแซ่บมากฮะ เรียกว่าแค่แวบแรกนะครับก็ทำสะเทือนทั้งวงการครับประเดิมด้วยความแซ่บด้วยฉากแอฟ ทักษอรจากสาวหวานยอมสลัดลุครับบทเมียหลวงกระโดดถีบกลางงานแต่งชี้หน้าด่าว่าหน้าด้านปรากฏในตัวอย่างแรกของสงครามสมรสละครฟอร์มยักษ์ของทางช่องวันครับของผู้จัดมากฝีมือที่เคยรับรางวัลมาแล้วไม่ว่าจะเป็นวันทองใต้ล่าเมีย 2018 และก็ล่านั่นเองครับโดยละครเรื่องสงครามสมรสนั้นนะฮะถูกถ่ายทอดรูปแบบคนแสดงจากงานเขียนเรื่องคดีรักร้างครับที่คว้ารางวัลมาแล้วที่มีกลวิธีการเขียนวางบทที่น่าติดตามจากเหตุการณ์จริงที่เห็นจนชินตาถูกบอกเล่าผ่านมุมมองด้วยความจริงเรื่องราวเมียหลวงเมียน้อยที่ผู้หญิงไทยนั้นต้องเผชิญและเลือกการฟ้องหย่าหรือฟ้องมือที่3เรียกว่าเข้มข้นเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้นะฮะนำแสดงโดยแอฟ ทักษอรครับชาคริตแย้มนามตรีพรพัฒน์มายลลพัฒน์เป้ยปานวาดแอนอลิชาน้องเจ้าคุณน้องมะลิซึ่งกำกับการแสดงโดยสันสีแก้วหล่อนั่นเองครับ และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับหนุ่มโดมเดอะเฟสครับที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าตนเองนั้นนะฮะขอเลื่อน plan ที่ไปเรียนต่างประเทศหลังจากที่เตรียมตัวมานานนะครับเพราะสาเหตุอะไรนั้นต้องติดตามกันดีกว่าครับ
ใช่ครับแต่อาจจะเลื่อนแผนนิดนึงนะครับคือมันยังไม่ confirm แต่คือเราก็ยังดูมหาวิทยาลัยที่ซิดนีย์ซึ่งอาจจะเข้าแบบรอบปีหน้า แบบช่วงกลางๆปีนะครับแต่ก็บางมันมีบางวิชาเราก็อยากแบบเรียนรู้แบบเพิ่มเติมนิดนึงนะครับแล้วก็มีวิชาใหม่ที่ผม อยากเรียนรู้เช่นUnit 55 ก็คือเกี่ยวกับmarketing social media campaign ก็เหมาะกับอาชีพเรานะครับ เพราะตอนนี้เราก็เริ่มแบบกลับมาเล่น TikTok ยังไงอ่ะมันเป็นอาชีพหลักของเราก็คือ เป็นอาชีพที่ถนัดสุด ก็คือเราควรไปดำเนินในทางนี้มากกว่านะครับ
เอาล่ะเรียกว่าปีหน้านั้นนะฮะหนุ่มโดมก็ทำตามความฝันนะฮะไปเรียนต่างประเทศแน่นอนครับส่วนคนไหนนะฮะที่เป็นแฟนๆก็สามารถติดตามผลงานย้อนหลังกันได้นะครับก่อนจากกันไปวันนี้ขอบคุณไปด้วยกับแคร์บิวยืนหนึ่งแคร์บิวที่แคร์ผมครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ